หน้าบักพิมพ์ก็ตั้งห้องตอนอยู่แล้ว
ทักทายสบายดีจ้า
เออขนาด หน้ามันทางไปบัตรมาทาง
สบายดียามเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ
บายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
ภาพมือ
มือ
มือประดำ
เปลี่ยนธงเปลี่ยนธง
ธงที่สามนะคะ ธงที่สามเด้
กระโพ
อ
ดกระโพดมือประดำ
คนทางจะมีครับว่ะ
ธงที่สามกับธงป้าเม้า
สาธุ
ลากถ่ายหมู่
ห่างมันมีแน่
อยากกินสมปลาแปะเลยเนาะ
เท่ากับยังอยู่ให้หน้ายังบ่ขึ้นมาอยู่
เพิ่งอะไรที่ห่างที่มีมันก็พอห่างกันแล้วประดำเนี่ย
อ้าวเอาว่าใกล้สิตายครับ
อี
ว้าวอยู่มั้ย เมื่อนั้นก็ว้าวเองนะ
เขาเจ้าว่าว ว่าวตามเขาเจ้าว่าวดอกอ่ะ
นี่ก็
ประดำน่ะบาดจิตใจจากที่มีเงินมีทองว่าแต่โอ้ยนั่นน่ะก็มี
สงสัยมีเงินเขามา
เป็นเสือมาดูมาเดา
เงินเขามากินทานนั่นแหละ <laughs> ปัจจิตายอย่างนี้เงิน
ท้องได้จ้ะนะไม่มาทำท้องว่ะ ต้องมีก่อนแหละ
นี่น่ะบ่เฮ้ย เปิดเสียงดังเด้อลูก
ท้องขี้เหร่และซื้อมาใส่รถ
บรรลุเตี้ยไปหาเงินนี่แหล้วหอดวิทย์บ้านวิทย์ตอนมันก็ได้แหละ ยากหยัง
โอ้โหเนาะแม่นว่ะ เขาตัวใหม่บ่เอาไปสิ กินข้าวพันปีไปก่อน
เขาไอ้บะเหนียวเฮ้ย
นั่งนั่นแหละได้แหละ ฮะ
เขาไอ้บะเหนียวเขาไปขาวเย็น
มึงพูดบ่
เอ้า
บักกูถือมานำเฮ้ยบัดขึ้นมาแต่สิได้ล้างมือ
มือใหม่ก่อน
เออตัวถือมาตัวเอามาเด้อ
สวยแห้ง หลังกระดำคือเก่าเองหลังลงวัดขาวสะอาดแล้วดำคือเก่ามาลงที่ตม จังไงเนาะ
มันก็บ่หาไว้เฮ็ดหน้าหวานเนาะ
มันบ่ทันแตกน้ำเว้ยแต่มันแตกไว้แล้วต่อ
ของชุมเฮาคืองามแท้
ถ้าถึงเวลามันแตก มันทันเอาจนเก่าจนทิพย์
เออบ่ทันฮอดอายุมันของนางแพงหวานก่อน
เช็ดมือเปล่าครับ
แม่นบ่
อืม
มันติดสัญญา
บ่มีน้ำเฮ้ย บ่มีน้ำน้ำบ่เข้า
แสงคม
ไปหวานพุ้ยได้พอดีมันคมเออมันเข้มดีบ่ะ
บ่บ่เนี่ยได้ตามคนนี้มันติดสัญญามันจะเป็น
หน้าดำเข้าหน้าทำยังบ่ขึ้น หน้าดำอันเฮียงกับประมาณ
แล้วแต่บุญวาสนา
ไข่ใหม่
ได้ตัวได้ก็อย่างว่ามัน ติดหน้าค่ะ
เราติดสัญญา
ยังไม่ครับ
ถ้าว่าเห็ดหน้าไปทำบุญปีนี้เอาทำนี้แหละ
แล้วแต่บุญเนาะแล้วแต่บุญเนาะจำ
ได้เท่าได้ก็เอาสำนักเนาะพี่น้องเพราะว่าสิเอาไปทำบุญ
หน้า
กินแ
อืม
หน้าไปทำบุญกับบ่สมประกอบ
กินแน่
ขี้ละตายเถอะสิไปทำบุญกับทำหีบ่บุญนี่
เกาะนะครับ
ไปทำบุญผัดแห่งขี้ละ
เอามา เกาะเจ้า
บ่ทันถึงเวลางาม
มาแปลงมา
แป้งเหนียว
บักฮำ
ป้าที่ให้จับปุ่มขึ้นเหนียว
ขอยา
ติดแต่
บ่บังดอกบ่บังดอก
อืม เต็มมือเนี่ย
มีน้ำแล้วเว้ยเดี๋ยวมันก็งามเลย
อย่างมันก็เวทมันก็งามเลย
คุยถือใส่มันก็ขึ้นคือกะอัน
ขายแล้วก็หักต้นทุนเนาะหักต้นทุนกำไร
มันบ่ มันบ่ทันมีหยามีค่า
มันก็ไปเฮ็ดบุญ
ใช้ระบวงเลยวะ
บ่วงบ่ครบบ่เฮ้ยเฮ็ดเราก็เด้อ
มันครบจะบ่ ว่ากันแล้วก็เนาะเอาบ่วงนี่แหละสดขึ้น
บ่วงสดเด้อเฮ้ย
มันมือบ่จะเนาะ
อืม
ถ้าเอามือยุบยืดยิบ
บ่วง
บ่วงบ่อยากแม่น
เขาคือติดมือนี่แหม่
มันติดแนวนี้ยังวะ
โอ้ เย็บมองไง
เบิ่งเฮานี่บ่
เล่นมันก็ติด กันยังสิปั้นนั่นเนี่ย ขันว่ามาบายซื่อๆก็ยังเอิบๆเลย
หน้าค้างหลุมค้างหลุม
เฮ้ยเงินมาติดผู้ขาคือแนวนี้จักใกล้
บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่สงนะนี่
ไปหาในหลุมบัวลงอีกใครแต่บัวค่า
ตั้งเป็นมาแต่ใดแต่ยังน้อย
อีร้อยเลือกให้มีสองคู่ มันยาวกับมันสั้นเลือกเบิ้งคันบ่มักกับบ่เอา ตรงมือ สมมาเคาะบ่มีเนาะปีนี้เนาะ
ออกนะ
ไปไหนอิ่มนะ อิ่มยัง
อืมเลยบ้านยังอยากได้หน้าอย่างหน้า เว้นเบิดฮะ นั่นแหละตา ใหญ่กว่าท่อ
แต่จะเป็นเรื่องย้อนบ่
ที่อ้าน้ำใหญ่
เกือบกินกลางถ้อยโบอันนั้น
<laughs>
มันมีเวียก
เกือบกินก้อยผ่านบ่
อืมแย่งอ่ะ งอดตอดมือฮะ
เบิ่งกิน เบิ่งสิกินเอาพันมันก่อน เป็นบ่องได้ปะ มันเป็นน้ำเลยนะ
ลงไปจากฝั่งเถอะ
เดินเที่ยงหน่อยนะเว้ย
กล้าขึ้นนี่บอก
เกิน
ถ้าแม่นแล่นรถลงมากับไปใช้กับบ่ได้มันอวยบ่ได้
ปลาหยาหลาย
มันเดินแคบ
ถอยอย่างเดียวบ่
อืม ถอยกับบ่ได้ถอยบ่เป็นตกซับ
มันบ่หลายปีมันจะต่ำลงเนาะ
อ้าวอันเราโคตรเห็ดเตียงอยู่เทิง
ถ้ามันยิ่งเลยไปฮอดเดินก็โหไปอวยรถอยู่เดินบ่ได้
ตกลงมา ตะกี้ว่าจะยิ่งเลยแหละบอกผู้ว่าเบิ่งหน้ากันหลายเรื่อง จนว่าสามคนให้บอกบดผู้คนบ่ว่าเห็นงานนี่ โอ้ยผัดบอกน้ำผู้น้องเคยเฮาบัดบ่จัก
ภาษาอังกฤษ
ยาและบุญวาสนาได้ฉันนี้
นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
มันทันในภาษาอังกฤษ
ดอกกับเพิ่นว่าเอื้อยพ่ออยากว่านั่งกบของตัวเองบ่วะ
อายุ มันทันในภาษาอังกฤษ
สั่งงานจังบ่เฮ็ด
วันทะเลภาษาอังกฤษ
เพิ่นก็หัวเพิ่นก็ได้ เฮาอยากได้นะ ฮอดหวยเลยเนี่ยนะ
มันทำแต่ภาษาอังกฤษ
เปลี่ยนแผนใหม่ ตะกี้สิกั้นวางขั้นนี้
ถ้าลงแต่มือหลัง
ฮะ
โอ้โหแล้ว
ตะกี้ว่ามันมีขั้นเด้ขั้นตึงอันทุกดูนี่ขั้นนึงว่ะแล้วให้นี่นะฮอดหวยเลย
อืม ผัดเผ็ดบ่
พะแนง
เจ้าเห็ดหรือชาวหลังเห็ดเลย
บ่แม่นพะแนงห้ำพัดเพชร
30
สันนี่แหละเฮ็ด
เอายังเคยมาใส่แดง
น้ำพริกแกง
ผัดเผ็ดหน่อยครับคือพะแนงแกงพะแนง
อันพะแนงมันก็ใส่กะทิ อันนี้เป็นมีกะทิ
พันนี่หมักแข้งนะเป๊ะ แข้งหลวน
แกงหนุนกับแกงเขียวหวาน
บ่แกงอันนี้ก็มี
นี่สิ
ก็ภาษีลง
แกงเผ็ด
ผัดเผ็ดแบบนี้
ไป
เออ เอาแกงคือแกงหนกแกงงูนะวะ
ที่ไทย หลาย
เลยว่าฝนตกได้ทางนั้น
ใส่พริกแกงก็เป็นหมดแหละ
โหละหอนว่าอ้าว
อ้าวแห้ง ฝนตกเลยครับ
ฝนตกเลยว่าทางฝน
เบิดแล้วบอกมาเกลือในอันนั้นนะเฮ้ย
นี่เด้
เอาเฮ้ยเอาไปเลือกกิน
ก็เกลืออันนี้เกลือเกลือเนาะ เขากินเกลือหยาบ เขากินมะเกลือหวาน
มื้อก่อนนี่มาพามาเบิ่งผันงามงามมื้อนี้ไปแดงกิริเนี่ย
เรื่อย
พานางกิน บอส บอส ถ้านางกินปลาปลานะ อยากก็นั่งสวม
ว่าถ้าตารางวันนี้มาแล้วไอ้โคตรป่วยคือ
น้องบอสน้องบอส
ถึงฮอด ทั้งสี่
เฮาเสาะแห้งเปื่อย เรากลับมาขุดเพิ่มอีก น้ำไหลหลุดหลวดเลย คันแม่นเป่งน้ำเขาแต่เฮิงก็คือสิงามอยู่เด้พี่น้อง โอ้ยคือสิไข่กว่านี้อยู่ บัดนี้ ยังอีกไห้นั่นบ่ทันได้เอาไปอยู่ โอ้ยป้าเมานี่เป็นแต่ว่าเอาซื่อๆได้นี่แต่เฮ็ดบ่ทันสำเร็จ บอกกับตันเป่ง เป่งเขาทั้งพุ่นน้ำแบ่ง เพราะว่าหน้าไห้นี่ระบายน้ำได้ทั้งสองทางเลยทั้งพุ่นก็ได้ทั้งพี่ก็ได้ เขียดก็ห้องแล้วปะนี่ เอาคลิปนี้ก็สิพาเบิงพาส้มเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อตอนบ่ายแล้วสิลงลูกกาอีกแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ขออวยชัยให้พร FC ทุกท่านทุกคนเด้อผู้ที่ติดตามให้มีสุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินคำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ สบายดีค่ะ